มุกตาพาเพลิน
มุกตาพาเพลินนะคะ ตอนนี้ ค่ะ รู้สึกว่าจะมีพัสดุมาส่งนะคะ โอ้ฝนจะตกอีกแล้วนะคะ อ่ะ เปลี่ยนรถปะคะโอ้เปลี่ยนคนเนาะ แต่ก่อนจะเป็นพี่อีกคนนึง แมนปะคะ อ๋อ มา ว้าว ค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อ เป็นจ้าเป็นยูทูบเบอร์ไหมเป็นยังดอกมะถ้าอุ้มเอาก็ได้ นักปะคะ
นักอยู่เลย
บ่ค่ะ ท่านอุ้ยคนที่ส่งถึงที่เลยนะคะ เป็นไรเอ่ยนะคะน่าจะเป็นเงินสด10 ล้าน <laughs> ค่ะนะขอบคุณค่ะบ่ถ่ายรูปเหรอคะ
เป็นยังครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ว่าพี่คนนั้นเพิ่นบ่ส่งแล้วมันบ่พี่ผมทองทองขาวๆอ๋อ
ทรงอยู่ครับ วันหยุดเพิ่น
อ๋อ มีวันหยุดด้วย
ครับสลับกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ จากผ้า FC นะคะ คุณวารีนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อุ้ยลืมนะคะว่าเปิดไม่ได้เนาะต้องรอตัวเล็กนะคะเดี๋ยวรอตัวเล็กกลับมาก่อนเนาะนะคะ
อะอะไรนะลูก นะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมุกตาพาเพลินเนาะนะครับ ก็มีของนะครับผมจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม
เร็วมาเร็วมาเร็ว ไม่ใช่แล้วแซวเกิดไปเติมมาพี่
นะครับ มานะครับผม ก็ต้องมาดูกันเนาะว่าคืออะไร เดี๋ยวมาดูกล่องก่อนเดี๋ยวมาดูอะไรในกล่องเร็วเร็วเร็ว
ดูของเล่น
เร็วเร็วเร็วมีอะไรในกล่องเอ่ยเร็ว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 
เขาเล่นเหรอ
มาดูมาดูมาดูเร็ว
ของเล่นหนู
นะครับ เราจะมาดูนะครับ ผมในกล่องมีอะไรเนาะ
พี่หาก่อน
นะครับ สวัสดีครับนะครับผม
เอาจะนั่ง
เอ้ามันเป็นโต๊ะเหรอลูกเอามันเป็นเก้าอี้
ไม่จะ
ไม่ใช่นะครับผม
ได้นี่ ปาดดาบคนนี้ลุก
นั่งไม่ได้
เอ้าบลูกกระปาดไว้เลยเบิ้งเบิ้งสิเปิดเลยไง
ไม่ใช่ไปนั่งไงเนี่ย
เดี๋ยวหาลาย
ฮะเจ็บจังเป็นอะไร
เป็นไร
เจ็บตรงนี้ มันหนีบดากหรือเปล่านะครับ ผมเตียงหนีบตูดน้องเหรออ๋อตรงนี้หนีบ ตรงนี้หนีบดาก นะครับ ผมเจ็บเพิ่นว่านะครับมาเอามาดูกันนะครับ ผมข้างในมีอะไรนะครับ
เออก็ขอเล่นมันมี
ของเล่นหรือเปล่าลูกหรืออะไรนะครับผม นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผมผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะครับที่เมตตานะครับ ผมส่งของมาให้น้องมุกตาเนาะนะครับ ตึงดึงตึงตึงดึงดึงตึง ตึงดึงดึงดึงตึงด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 ึงตึงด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 ึงตึงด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 ึงตึงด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 ึง
45634693
เป็นยังไง4563บอกหวยก็บ่ถือจักเทื่ออย่าเพิ่งเอามือไปใกล้นะลูกเดี๋ยวมันโดนมือนะครับผมมันมีคมเนาะนะครับอันตรายนะครับ เฮ้ยอะไร
ไม่บอก ขอบคุณค่ะกล้องก่อน
ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว
สวย
สวยๆขอบคุณค่ะขอบพระคุณมากๆนะครับ เอา โอ้เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามันเป็นอะไร
โอ้เนาะนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ มีอะไรมั่งลูกมีอะไรมั่ง
ขนม
ขนม ชอบไหมหนูชอบไหมครับ ชอบ
อะไรอ่ะ
ขวน
ช็อกโกแลต
โอ้ช็อกโกแลต อยู่ในที่แห้งและเย็นอย่าให้ถูกแสงแดดนะคะ
มีอะไรมั่งมีอะไรมั่งอ่ะมาดู
มีอะไรบ้าง
แป้งเนี่ย
นี่ตั้งแต่แป้ง
อ๋อนี่แป้ง
แป้งแพร
มาดูทีละอย่างทีละอย่างอ่ะ
ดูทีละอย่างลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่คืออะไร
ครับ
นี่คืออะไร
หน้ากาก
โอ้รู้จักหน้ากากด้วยไหมเขาไม่เรียกแมสนะเขาเรียกหน้ากากนะ
อะไรอ่ะ
ขนม
ช็อกโกแลตเหมือนกันลูก
โคลอนช็อกโกแลตโคลอน
ลูมี
โอ้อะไรอีก
นมโอ้ นมช็อกโกแลต
อันนี้น่าจะเป็นนม โฟมดโอเมก้านะ
โอเมก้า
ว้าวหลายแพ็คเลยทีเดียวค่ะตรงนี้น่าจะเป็น ทิชชู่เปียกนะคะ
ครับผม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอยู่ในนั้นในถุง อ๋อนะครับสำลี นะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่เมตตาน้องมุกตาเนาะนะครับอ๋ออันนี้หน้ากากเด็ก อ๋อนะครับ
ของป้าจุ๋มส่งมาเลยนะตอนนี้ต้องใส่หนูต้องใส่นะเข้าใจไหม
The Mask นะครับผม The Mask เด็กน้อยเนาะนะครับ
หน้ากากนะคะ อันนี้ก็เป็น
ของแม่
ของน้อง
ของน้องด้วย
ใช่
อะไรอ่ะ
นี่ก็จะเป็นหน้ากากของผู้ใหญ่นะคะ
ไดมอนด์ ไดมอนด์
ไหนไหนพ่อดูหน่อยอ๋อโดเรมอน นะครับ นะครับผม
เซ็ตใหญ่นะคะ
ไอ้สาว ไอ้สาว
นี่เราก็เปิดครบแล้วเนาะ
ไอ้สาว
จ้าจะใส่ไหม นะคะ ก็นะคะสำหรับนะคะ
อะไรอ่ะ
ของเนาะนะคะที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้หน้ากากลูกหน้ากาก ครอบครัวมุกตาพาเพลินนะคะ ก็นะคะขอให้คุณวาลีนะคะจงมีแต่ความสุขนะคะ ที่แบบ นะคะก็ขอให้ครอบครัวของเพื่อนนะคะ
ครับผมมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม FC นะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้
เอาไหนเอาไหน
ครอบครัวนะครับผมคุณวารีใช่ไหมนะครับผมคุณวารีเนาะนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ก็
อะไรอ่ะ
แล้วก็ขอบคุณนะคะที่
แล้วก็หน้าที่การงานด้วยเนาะนะครับผม
ที่รักเล่นดูน้องมุกตานะคะ
ลูก
เออที่ชู่เปียกลูก
เปียก
เออเอา
ชูเปียก
ทิชชู่เปียกครับ
ยังไม่กินเนาะ
ตึงดึงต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 ึง
จะกินอันไหน
แป้งของเราตี
แป้ง กินแล้วอันนี้ก็เข้าตู้เย็นเนาะ ตู้เย็น
ใช่ในตู้เย็น
ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครั
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะกล้องกัน
บ นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ไม่ขอบคุณแม่แม่ไม่ให้ดูอีกละอ่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะกันเร็วหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ดูกล้องด้วยดูกล้องด้วยดูกล้องด้วย
ขอบคุณค่ะ
เสา
เดี๋ยวดู
ไหนไหนมันคืออะไรลูก
เสา
อ๋อไดโนเสาร์โอ้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อใช่ด้วยนะครับผมไดโนเสาร์ โดเรมอน
มอน
ครับ อันนี้อะไรลูกคิตตี้ ใช่ไหม
ตัวคิตตี้ตัวนี้ก็น่าเป็นการ์ตูนเหมือนกัน
นะครับผมเป็นลายการ์ตูนเนาะน่ารักน่ารักนะครับผมมัดนะครับผมแมทนะครับ
หญิงด้วย
อะไรหน้ากากนะคะเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เสา
ไม่คืออะไรหน้ากาก
เสา
เออใช่ หนูจะกินนมใช่ไหม ก็ ทยอยกินเนาะนะคะ
เอา
เอาอะไรคะ ขอบคุณค่ะก่อน
อะไร
ขอบคุณค่ะก่อน
อะไร
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณพ่อก่อน ขอบคุณค่ะ
ตี
โอ้คือไหวงามเลยว่ะ
ตีเลย
<laughs> นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับมาก ๆเลยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม FC นะครับ ที่รักและเมตตานะครับผม คุณวารีเนาะนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับผมที่ห่วงใยและรักและเมตตานะครับผมเนาะนะครับ ก็ฝากนะครับผม เนาะช่องมุกตาพาเพลินนะครับผม FC นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ Subscribe นะครับผมให้ช่องมุกตาพาเพลินด้วยนะครับ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับผม FC นะครับไม่ว่าจะเป็นครีม TP Skin เนาะนะครับผลิตภัณฑ์บายมังมีนะครับผมแล้วก็รีอาชามานิพีทนะครับ ก็นะครับผม ฝากด้วยนะครับผมทุกๆผลิตภัณฑ์นะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปนะครับ ชมโฆษณานะครับ ให้ช่องมุกตาพาเพลิน bye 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 พี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่ ก้อนโตหนุนน้องต้องน้ำตาลน้องต้องช่วย พี่ออกค่าคอนโด อยู่กับพี่น้ำมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน นะครับผมขอบพระคุณนะครับเนาะขอบคุณมากๆนะครับปรบมือหน่อยครับ
เย้
ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมโฆษณาให้ช่องมุกตาพาเพลินนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ